สวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม มื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าลงมาหาอ้ายใหม่ครับผม ตอนนี้ก็อยู่รีสอร์ทเสริมสุขเป็นที่เรียบร้อย มาหาอ้ายใหม่ เดินทางมากับคุณป้าพิษ ช่องยูทูบคือกันครับ มื้อนี้เฮาลงมาเล่นอยู่กับอ้ายใหม่ครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามแลงอยู่รีสอร์ทเสริมสุขครับผม นี่ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆ กันครับ งามครับผม บ่ได้เข้ามาเล่นนำเพิ่นโดนแล้ว บ่ได้มาโดนแล้ว ก็บ่าวต๊ะคำตากล้าก็อยู่แต่บ้าน บ่ได้ค่อยลงมาเยี่ยม บรรยากาศเริ่มงาม ดอกไม้เริ่มงามนะครับ บ่าวต๊ะคำตากล้าบ่ได้มาเล่นโดนแล้ว โดนๆ จั่งได้มา เพราะว่าบ่าวต๊ะนี่ก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมอยู่กับบ่าวนิพนธ์คำตากล้า ไปหาเล่นแต่อยู่สวนของบ่าวนิพนธ์ครับ โคกหนองนา ชื่อสวนของบ่าวนิพนธ์ ก็งาม งามเหมือนกันครับ เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์ได้ต่อเติม ได้สร้างอิหยังออกมา ออกแบบอิหยังมาอีก เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะไปถ่ายให้พี่น้องได้รับชมอีกเทื่อหนึ่งครับผม เดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กับรีสอร์ทของอ้ายใหม่ครับผม โสดซิ่งนั่นแหละ เบิ่งดอกแคครับผม ดอกแค จักดอกแคอิหยังเกาะ ดอกแคมันเป็นสีม่วงๆ ไหม บ่าวต๊ะคำตากล้าก็บ่รู้คือกันครับ เดี๋ยวพามาชมเลย นี่ครับผม บ่ฮู้ว่าดอกแคอิหยัง หลายครับ ดก หลายครับ โอ้ ดอกแคมันอยู่สามสี่ต้นนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ห้าต้นตัวนี้ หลายครับ จนอ้ายใหม่เพิ่นบ่เก็บกินครับ หลายโพด ยายสาก็เป็นเพิ่นบ่อยากเลยวะ แต่อันนี้ครับ บ่าวต๊ะคำตากล้ายังบ่ฮู้ จักมันเป็นดอกอิหยังครับผม ยังบ่เคยเห็นเลย นี่ล่ะ หาก็เคยเห็นอยู่รีสอร์ทของอ้ายใหม่ครับผมครับ หาก็เห็นนี่แหละ <laughs> แต่อันนี้รู้จักอยู่ครับนี่ แต่ต้นอันนี้ ต้นผงชูรสครับผม รู้จักอยู่ เอาไปใส่ต้มปลาแซ่บเลย ใส่ต้มปลาพี่น้อง ใบใหญ่กว่านี้ เพิ่นบ่ค่อยหดน้ำมั้ง คือจั่งใด ก็งามอยู่ครับ ไป เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าพาลงไปเบิ่งสระของอ้ายใหม่ครับผม ครับผม ไปพร้อมๆ กันครับ นี่ครับผม มาฮอดสระของอ้ายใหม่ครับผม เลิกเติบครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ 3-4 เมตรอยู่เด้นี่ ฝนตกมานี่ ปีหน้า กินปลาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต๊ะอันจะชวนอ้ายใหม่ครับผมเฮ็ดกระต๊อบเลยพี่น้อง ปีหน้านี่ รายการนี่ ติเฮ็ดใส่ต้นผักขี้เหล็กนี่ เอาไว้เฮ็ดหม่องกินเหล้าครับ เพราะว่าอันอ้ายใหม่กับผมลาว ส่วนมากลาวจะมีแนวปาร์ตี้ ถ้ามีปลาน้ำ มีปลาอยู่นี่ก็ โอ้ย พี่น้อง ให้อ้ายใหม่ซื้อปลามาปล่อยก็ได้ ถ้าบ่มีก็ เฮามาเฮ็ดกระต๊อบอยู่นี่ นั่งกินลมชมวิวครับ ทางนี้ ต่อไฟลงมา โอ้ ครับ บรรยากาศครับผม หรือแม่นอ้ายใหม่แบบเฮ็ดแบบบ่เลิกปานใดครับ ก็เลิกอยู่ ทางพุ้นก็ลาวเฮ็ดเป็นตาพักครับ บ่เป็นตาพักบ่ได้ ตกลงไปมันขึ้นยาก แต่คือของบ่าวนิพนธ์นี่ครับ คือของบ่าวนิพนธ์คำตากล้านี่ อย่าไปหาเฮ็ดเลยครับผม มันเลิกเกินไปครับ เวลาลูกหลานเฮาไปเล่น ตกน้ำตกในมา เพราะว่าบ่มีพ่อแม่หรือพี่น้องบ่ค่อยอยู่ มันอันตรายครับผม เลิกของบ่าวนิพนธ์ สระของบ่าวนิพนธ์เลิกครับผม เพราะว่าบ่าวต๊ะคำตากล้าก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่ แต่มันเลิกอีหลีครับ คือเพิ่นก็บ่เผื่อลูกหลานจะไปเล่นตกลงหั่น อาจจะน่าเสียใจหลายครับ มันอันตรายเลิก มันจะบ่ประมาณ 8-9 เมตรครับผม สระของบ่าวนิพนธ์เลิกครับ บ่ย้าน ส่วนมากก็บ่ย้านดอกผู้อื่นน่ะ ย้านน้องทีแอลนะครับ น้องทีแอลก็ไปนำบ่าวนิพนธ์ดูเนาะ ย้านบ่าวนิพนธ์เผลอ เผลอจั่งใดจั่งหนึ่งก็เผื่อตกน้ำตกในครับผม ก็อันตราย เฮาก็ย้านคือกันเนาะ ผมมาชมอยู่ที่อ้ายใหม่ บ่าวต๊ะคำตากล้าคือว่าเห็นอ้ายใหม่ครับผมมา จะเอารถมาไถเทื่อนึงดะ คือว่าสิเฮ็ดนา คือบัดนี้คือบ่เห็นหม่องไถ ยังคือเก่าอยู่ครับ ยังเป็นนาเก่ายังบ่ได้ไถอยู่ นี่ครับผม สระผู้ใดล่ะนี่ น่าเป็นที่ไอ้ไม้คือกันครับ ที่ไอ้ไม้ฮอดครึ่งสระครับ ที่ผู้ละครึ่งในสระ ปานสิเฮ็ดจั่งใดครับ หาปลาก็ต้องมาหานำกันบ่ เครียดให้กันพร้อมเด้นี่ หาปลาก็หายากพี่น้อง ปลาบ่อนอยู่เขตใดเอาเขตนั้นบ่ นั่นนะครับ แต่ส่ำนี้ก็บ่าวต๊ะคำตากล้าพอจะสนับสนุนอยู่ แต่เฮ็ดเลิกกว่านี้ก็มันอันตรายครับผม บ่ต้องไปเฮ็ดดอก ทางที่ดีเฮ็ดก็จกจัก 2 เมตร 3 เมตรก็พอแล้วครับผม จกเลิกมันก็อันตรายต่อเฮา เพื่อเจ้าของเฒ่ามา เฒ่ามาก็เพื่อตกน้ำตกใน เห็นบ่ครับ ตกน้ำตกในมามันยากครับผม เบิ่งบรรยากาศนำกันครับ นี่ อยู่ท่งอยู่ท่ามื้อนี้ เดี๋ยวจะบ่าวต๊ะคำตากล้าถามไอ้ไม้เบิ่งซะก่อน มื้อนี้ ถ้าตึกแหได้ ปลาบ่อนดีขนาด ถ้าตึกแหได้ เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะมาตึกแหเอาปลาดุกให้เบิ่งพี่น้อง ปลาดุกหลายไอ้ไม้ว่า ต้องได้ถามไอ้ไม้ครับผมซะก่อนว่ามันตึกได้บ่ ว่าลาวแบ่งสระกันกับใดจั่งใดครับ ก็ต้องได้ถามซะก่อน ยังบ่ได้รู้อันใดเลย ต้องได้ถามซะก่อนครับ ถ้าว่าตึกได้ เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าเอาแหมาตึกให้เบิ่งครับ อ้อย ปีนี้อ้อยแห้งแล้งครับ ฝนก็บ่ตกพี่น้อง ฝนก็โดนๆ จั่งตก 3-4 มื้อจั่งตก ก็ตกก็ตกบ่แฮงครับผม ตกค่อยๆ ครับ ทางวาริชครับผม ทางวาริชมื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าลงมาแต่บ้านครับ ลงมาแต่บ้าน ฝนตกอยู่สองหม่องครับผม อยู่วานรนิวาสกับวาริชภูมิครับผม อยู่วาริชฝนตกแฮงครับ น้ำ บ่าวต๊ะคำตากล้าเบิ่งอยู่เลาะไฮ่นา โอ้ น้ำหลายครับผม อยู่ทางวานร พี่น้องทางวานรคือสิได้เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำก่อนทางอื่นครับผม น้ำหลายแล้ว บรรยากาศอยู่รีสอร์ทเสริมสุขของอ้ายใหม่ครับผม เดี๋ยวมื้ออื่น ถ้าเบิ่งมื้ออื่นครับผม อ้ายใหม่ครับผมจะพาไปเล่นไส พาบ่าวต๊ะไปไส เพราะว่าบ่าวต๊ะคำตากล้ามาเล่นอยู่นี่ แต่เก่าอ้ายใหม่ครับผมจะพาไปเล่นไปเที่ยวครับผม บ่ฮู้ว่าอ้ายใหม่จะพาไปเที่ยวไปเล่นไส เดี๋ยวถ้าชมคลิปไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับผม ขึ้นมาแล้วเฮา นี่ครับผม ย่างขึ้นมานั่งเล่นอยู่ เบิ่งบรรยากาศของรีสอร์ทของอ้ายใหม่ครับผมครับ ตอนนี้ก็มาเล่นนำเพิ่นอยู่พี้ อยู่บ้านหนองกรุงใหญ่ครับผม นี่บ่าวต๊ะคำตากล้าขึ้นมาเล่นนำ ก็มาเล่นอยู่กับอ้ายใหม่ มื้อนี้บ่ได้มาเล่นนำเพิ่นโดนแล้วครับ เที่ยวนี้ก็เลยมาเล่นนำ ให้อ้ายใหม่มาเบิ่ง ให้พาไปตัดต่อยูทูบ ไปเที่ยวไปเล่นครับผม ไปถ่ายยูทูบ เดี๋ยวตอนแลง เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะไปหาแฮมเบาๆ กับยายสาอยู่ในบ้านครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปเล่นในบ้าน เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าหยุดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้บ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม เพื่อติดตามคลิปต่อไปครับผม มื้อนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วครับผม